ลืมสายตา บอกแค่อยากน้ำไหลย้อยออกตามมันธรรมดา บอกว่าเธอเพ
อีก ห้าร้อย เมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษก ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
นรกดองน้ำตา ย้อนบอกพอ สิโอดเอา ไอ้มันบ่ส
วิ่งตรงต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษก ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
ยา ของสองเฮา
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข สอง อีก ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
คงอยากกดต่อ รอตั้งเราเราเจอ หาหมอลำตั้งคอ เข้า